พามาจัดนะครับ เอาลวดมัดมาซะ <laughs> ยายแก้วจัดให้เปลี่ยนเองบัดนะครับ เบิ่งขี่ยายแก้วกวนนี่งัวไฟแรงครับพี่น้องต่อสายไฟมาใส่เข้า บ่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 มันจะมากินโทรศัพท์ว้ายส่วนที่เป็นอันนี้ก็เป็นถังนะครับกังหันลมพลังงานแสงอาทิตย์นี่ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องยายแก้ว Family วันนี้นะครับวันนี้มาดูเคล็ดลับวิธีเลี้ยงวัวยังไงครับปราศจากแมลงวันปราศจากเหลือกกินเลือดนะครับพวกนำพาหะนะครับนำพาพาหะโรคภัยพวกโรคเปื่อยๆนะครับ lumpy skin ต่างๆนะครับพวกม่านน้ำเหลือกน้ำแมงวันนะครับน้ำยุงนะครับต่างๆนะครับเฮ็ดให้งัวงัวเกิดโรคไล่นะครับวันนี้ยายแก้ว Family บุโทโทปานบุโทโทปานสุดหมอโค้งแถบาทนี่ <laughs> พี่น้อง เอา เออ
อันนี้ยายแก้วสิมาเปลี่ยนหลอดไฟ
เออหลอดไฟบ่แม่นหลอดไฟธรรมดาเด้อพี่น้อง
หลอดไฟไล่ยุงไล่
เป็นหลอดไฟไล่ยุงชนิดพิเศษ
ไล่เหลือกไล่แมงวันนี่ล่ะ
แม่นนะครับโอ้ยายแก้วเลี้ยงงัวมันเนี่ยครับบ่คือเอาบักนั้นงงบักนั้นงงกำลังฟังเงียงหูฟัง <laughs> อ่าแมงวันตอมๆจังสิพี่น้องเฮาสิแก้ไขปัญหาจังไดเนาะพี่น้องเนาะ
แมงวันตอมมัน ไป สิพา ใส่หลอดไฟ
มื้อนี้ยายแก้วพามาจัดนะครับผู้หญิงตัวเล็กๆดูแลวัวสิบสามตัวนะครับพี่น้องเบิ่งดูเราสุดยอดส่ำใด เลี้ยงงัวบ่มีบ่เคยมีป่วย โอ้พี่น้องที่บ่ตกใจเสือกอันนั้นอันนั้นเข้าอีนี่บ่ระบาดเนี่ยหยังใหญ่คือเฮ็ดจังซั่นเนี่ย
มันกินเสื้อ
มันกินเสือกโอ้ยเจ้าเฮ็ดจังไดระบาดเนี่ย
เอาลวดมัด
เอาลวดมัดมาซะ พี่น้องเอ้ยเอาลวดมัดงัว โอ้ย ลวดมัดก็
มันกินเสื้อเนาะเอาลวดมัดกับสาย
มันมันนะเจ้าต้องเอาอันอันอันเก้าอี้มาง่อยกันไหมเดี๋ยวหาเก้าอี้มานะครับพูดเก้าอี้ขาวบ่มันบ่
อุ้ย มันนั่นบ่ได้บ่เข้า
ซุปบ่ได้มันต้องซุปใส่ตัวนี้จะหมุนเข่าอืมเอาพี่น้องบันมาเบิ่งยายแก้ว Family นะครับเปลี่ยนหลอดไฟ นะครับโอ
เก้าอี้แม่บ่ถึงต้อง
้ เออเดี๋ยวผมจะขึ้นอันมันใส่ดอกนะครับ ปาดมือนี่เป็นเคล็ดลับความรู้นะครับยายแก้วว่าการจะเลี้ยงงัวให้ปราศจากโรคภัยนะครับพื้นต้องสะอาดนะครับเราต้องปัดกวาดพื้นอยู่ตลอดเวลานะครับบางมือก็มีเวลาเล่าน้ำสีดล่างออกผู้ใดพี่น้องเอ้ยอืมนะครับตัวนี้กำลังท้องพี่น้องเอ้ยเบิ่งกำลังตึงสิได้กินน้องอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยพูดนะเบิ่งนี่นี่ครับเคล็ดลับนะครับไฟซุมนี้เป็นไฟสีส้มไฟไล่แมลงนะครับยายแก้วก็ไปจัดแนวเปลี่ยนหลอดไฟมานะครับตัวนี้มันเป็นแนวซุปคนละอันคนละโบกนะครับยายแก้วก็ไปซื้อมานะครับเพื่อมาเปลี่ยนเองนะครับบ่ว่าสิเป็นไฟขาดไฟดับยายแก้วจัดให้เปลี่ยนเองบัดนะครับบนระบบคอกนี่นะครับนะปีนี้ นะครับเบิ้งทุนนะครับยายแก้วสิต่อออกพี่ครับพี่น้องเพื่อรองรับวัวสูงสุดห้าสิบตัวสั่นพี่น้องเอ้ยไปเศร้าดินปลูกหงายมองไหนแล้ว <laughs> ยายแก้วกูขี้ตายแล้วสั่นบักอันนี้ หาแต่แนวให้กูเฮ็ดว่าซั่นมึงสิหลอกข้ากูทั้งอ้อมบ่ลูกชายว่าซั่น <laughs> เราเนี่ยบ่ได้กินข่อยดอกยายแก้วเราคนขยันเรามีความสุขเกี่ยวกับงานของเราพี่น้องเอ้ยบ่ให้ว่าเบิ่งขี่ยายแก้วกวดมาไว้จังซี่ล่ะพี่น้องระบบคอกเรานะครับเดี๋ยวแม่เจ้าไปดึงความสนใจนั่นมันสิซิดดูกสวงข่อยนะตีลังกาขาวิดินไว้ตายโคโลแล้วเนี่ยพี่น้องเอ้ามาบัดนี้
ไปวันนี้พี่เบี้ยนกี้ให้เออ
อ่ะ มาพี่น้องมาเปลี่ยนหลอดไฟกันนะครับมาเบิ่งดูว่าเฮา
เนี่ยมันมักแกะเขาดิ
อืม มึงว่าสิมาแกล้งแม่มันได้เฮาสายไฟบัดนี้นี่แม่งัวไฟแรงครับพี่น้องต่อสายไฟมาใส่เข้า
มันเรื่องจริงเลย
บ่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 
มันให้ได้เด้
มันคือสิให้แท้อีพ่อสิเปลี่ยนจังไดล่ะเนี่ย โอ้ยอันหน้าแหลมๆนี่เป็นตาสั่งแท้เนี่ย
มันให้
เอาเดี๋ยวย่นย่นเสื้อเข้าไปพุ่นย่นเสื้อเข้าไปพุ่น
ย่น
พี่น้องโอ้
บ่ได้เด้มันแข็ง
งัวหูก็มีงัวงัวบ่หูก็มีนะครับพี่น้องอีนี่ก็มันสิบ่หูบ่พี่น้องมัน จังได๋ล่ะภาวะอารมณ์มันนะครับพี่น้องกับอีนี่สองตัวนี้บ่ค่อยหูปานใดแต่ว่ามียายแก้วผู้เดียวบายได้นะครับนะฮะ
ยามมันหลุดเข้ายายแก้วแล้ว
ยายแก้วจับทุ่มเลยว่าซั่นโอ้ว่างัว บ่แม่นธรรมดาเด้อยายแก้วเด้อ เอาพี่น้องเอามาเปลี่ยน เอาพี่น้องขอตัวเปลี่ยนหลอดไฟนะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็เดี๋ยวจังมาเบิ่งกันว่าเปลี่ยนแล้วจะเป็นจังไดนะครับ นี่แหละครับพี่น้องนะครับโบยเคล็ดลับเลี้ยงงัวให้ห่างไกลเหลือกห่างไกลแมลงนะครับพาหะนำโรคต่างๆนะครับยายแก้วแล้วก็มีสูตรเปิดไฟไล่แมลงนะครับตัวนี้ไล่ได้ผลดีบ่ได้ผลดีจังมาเบิ่งกันย่ามมันค่ำนะครับแสงมันจะเข้มขึ้นนะครับพี่น้องพุ่นนะครับตัวนี้เป็นหลอดประมาณสักสามสิบห้าวัตต์นะพี่น้องเนาะนะครับสามารถไล่ยุงได้ดีนะครับตัวนี้เนาะพี่น้องเฮาเปิดไฟตลอดเบิดขึ้นจนสอดแจ้งนะพี่น้องเนาะหลอดนี้ก็ได้นี่ละยายแก้วก็ได้นะครับนะฮะผู้เชี่ยวชาญในการเลี้ยงวัวโอ้ยมันจะมากินโทรศัพท์ว้ายมึงมาเบิร์นกล้องจังไดมึงเนี่ยโอ้ย แสดงบ่ทันได้ตัวนี้บ่ทันได้ท้องเนาะพี่น้องผสมหน้าบ่ทันได้ติดนะครับ เขาสิติดลูก หัวมัน หัวยายแก้วโอ้บ่แม่นงัวงัวผู้ยายแก้วนะพี่น้องโอ้ยบักแบมบดว่าซั่น ไงขาดลาดเลยพี่น้องนี่แหละตัวนี้แหละสิได้เจิมก้อนหมูเลยเจอบักแบมบดแท่งแน่นอนมึงเนาะอีหล่ะนะครับนี่ก็คือนะครับวิธีการป้องกันพวกแมลงนะครับและสัตว์ต่างๆที่จะมาอันนั้นมั่วนะครับนะฮะ เพราะว่ามันจะเป็นพาหะนำโรคนะครับอันพวกแมงวันพวกเหลือกพวกยุงนะครับ ระบบฟาร์มยายแก้วมีฮอดถังนะครับถังดับเพลิงลูกบอลดับเพลิงนะครับเตรียมพร้อมนะครับถังนี้มีประมาณห้าถังนะครับอยู่ในโกดังตรงโกดังฟางนะครับ ฮะบริเวณฟางตรงนี้นะครับห้ามดูดบุหรี่เด็ดขาดนะครับสำหรับคนเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ นอกจากมีไฟอันนี้ก็จะมีไฟนะครับไฟสีขาวนะครับเปิดปิดนะครับเวลามาทำความสะอาด กลางค่ำกลางคืนนะพี่น้องนะมีไฟส่องสว่างทุกทุกจุดนะครับพี่น้องทุกจุดเลยนะครับ ในส่วนที่เป็นอันนี้ก็เป็นถังนะครับถังเอามาล่างปาดเครื่องนะครับล่าง เพื่อใส่อาหารใส่ฟางใส่นั่นเนาะบ่ทันได้มัดพี่น้อง เอานะครับนี่ก็ประมาณนี้แล้วเนาะระบบคอกของยายแก้ว Family นะครับนี่แหละพี่น้องเลย <laughs> ผลผลิตปีนี้นะครับได้ลูกสามตัวนะครับเพิ่งเลี้ยงบ้างปีกายนะครับก็ถือว่าได้สามตัวตายตัวหนึ่งนะครับตัวหนึ่งมันจมน้ำออกกลางคืนนะครับตอนนี้ก็มีนะครับน้องดำนะครับน้องดำที่ไถ่ชีวิตมาเนี่ยเนาะนะครับอันนี้งัวไทยมาได้พี่น้องเลยไถ่ชีวิตเพิ่นมานะครับรู้สึกเห็นแหละผูกพันเห็นแหละจากนั่นก็เลยเอามาก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเลี้ยงงัวของยายแก้ว Family เลยนี่นะครับงัวบ้านตัวนี้จ่ายลูกงามๆครับอีดำนะครับอันอีขาวๆเนี่ยก็จ่ายงามนะครับจ่ายลูกสวยนะครับเป็นบัวบ้านที่ให้ลูกสวยนะครับเบิ่งผลงานลูกมันนะครับนะฮะพันอันเอสอะไร เค เอฟ นะครับ เค เอฟ ศูนย์เก้าหกนะครับนี่นี่นี่ลูกมันสองตัวนี่ตัวนี้นะอีนี่แล้วก็อีนี่บักอันนี้นะแล้วอีหนึ่งตัวนั้นอีนั้นลูกปีศาจแดงนะครับอีส่วนตัวที่สองผมเนาะพี่น้องเอ้านี่ละผลผลิตก็ได้นะพี่น้องปีนี้นะครับผสมที่ติดแล้วนี่มีประมาณสักเจ็ดตัวนะครับยังบ่ติดอีกประมาณสองนะครับอ่าคาดหวังไว้ปีละเก้าตัวนะครับปีละเก้าตัวถึงสิบตัวนะครับก็จะมีอีอ่าอียังไงฮะเนาะพี่น้องนะแล้วก็อีอีตัวนี้นี่ตัวนี้ตัวนี้นะครับที่บ่ทันผสมนะพี่น้องอย่าเฮ็ดในการลอกอย่าเฮ็ดในการเอาเอาแม่แม่มันคือออกไปกันเออเฮ็ดในการหยอกกันแล้วผมอยากเซิงละเอาพี่น้องบ้านเนี่ยเอาคลิปนี้ก็เนี่ยละหลอดไฟก็ได้ผู้ใดสนใจหลอดไฟเดี๋ยวปักหมุดไว้ให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับเอาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ยายแก้ว Family นะเด้อพี่น้องเด้อเอาคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมครับพี่น้องเดี๋ยวขอตัวไปส่องกังหันลมก่อนนะครับกังหันลมพลังงานแสงอาทิตย์นี่โซลาร์เซลล์บริเวณพี่น้องอันขาดำๆนี่พี่ว่ากลางคืนนี่ส่องสว่างจ้านะครับอ่าระบบคอกก็เป็นระบบปิดนะครับนะฮะเวลาว่างๆก็ปล่อยมันยางนะครับพี่น้องปล่อยยางเป็นชุดนะครับคูนี่นะครับส่วนด้านข้างก็จะปลูกหญ้านะครับพวกหญ้าหญ้าหวานนะครับปลูกนะครับเพื่อให้งัวออกมาย่างกินนะครับให้แข็งแรงนะครับพี่น้องนะฮะอ่ะคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe เด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้ยายแก้ว Family ในเด้อนะครับพี่น้องนะสวัสดีครับ